ไม่ซุงค่ะ
น่ะ
안녕하세요 นะ 안녕하세요
ไม่ใช่
ไม่ใช่สิ
คอมบังวา
คงบังวา
ภาษาญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ
ใช่คอมบังวา
่น เช้านี้นะคะน้องแป้งก็ไม่ใช่เช้าแล้วค่ะเที่ยงนี้น้องแป้งมาเปิดคลิปที่ร้านญี่ปุ่นที่ใกล้บ้านพี่ยานะคะโดยที่แบบว่าตกแต่งไว้ในทุ่งนะคะ
เชียง
เดี๋ยว สวัสดีค่ะภาษาญี่ปุ่นพูดว่าไงนะ
น่าจะรู้
อาริกาโตะ
อ๋ออาริกาโต
อาริกาโตขอบคุณค่ะ
อาริกาโตขอบคุณ
ขอบคุณเกบาวา
แกบอกว่าอ๋อรู้ภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ
เออ ไม่รู้สิเขารู้ด้วยเหรอภาษาญี่ปุ่นรู้เหรอ
ว้าว เอาสักนิดสักหน่อยสวัสดีค่ะเมงกลาปาภาษาหนูเลยนะบ้านภาษาแบบไม่สุนค่านะคะ
สักนิดสักหน่อยสวัสดีค่ะเออ ไม่ถึงค่ะ
พี่ห้ามสั่งเยอะนะคะ
เปิด เปิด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  Google
ปุ่นคุณ
เปิดถามเฮียกู
อากู
เออ
อากู
ถามเฮียกูเอา ถ้า
คือข้าวญี่ปุ่นงาน
ถ้าถามความรู้ต้องถามเฮียกูถ้าต้องการความรู้ถามเฮียกู
ครับ
ถ้าต้องการเส้นทาง
คืออาจี
ถามเจจี
จีจี
เจจีเจจี
จริงๆเนี่ยถ้าหนูมาร้านญี่ปุ่นเนี่ยหนูเคยเข้าแบบว่าหนูจะขอเป็นข้าวเปล่ามากกว่า
ก็ได้ไงข้าวหน้าไง
แล้วก็กินกับถั่วเน่าหนู
ก็หนูก็เอาข้าวหน้าไปไงคะ
เออ
นี่ไงหนูก็เอาข้าวหน้าไปซีข้าวหน้าปลาแซลมอนย่างไงปลาสบายย่างไง
ข้าวหน้า เออหนูเอาแซลมอนย่างก็ได้
เอาไหม เอาไหมอ่ะ
ชุดเดียวพอนะข้าวหน้าแซลมอนย่างนะ
เออ สองคนใช่เธอก็กินกันสองคนที่มันมาเป็นถ้วยไง
ครับ
แล้วเธอก็เอาหน้าเอาปลานั่นนะมาให้เจ้
ปลาหนูกินไม่ได้หรอ
เธอ ก็ เธอบอกเธอจะกินข้าวกับถั่วเน่าเธอก็กินข้าวกับถั่วเน่าของเธอไป
นี่นี่นี่
อาปลาย่างอะไรเหรอ
เออ
こんにちは
เออคานิชิวะ
こんにちは
คานิชิวะ
こんにちは
เออคานิชิวะ
สวัสดี こんにちは。
คอนนิชิวะ
คานิชิวะโคบังวะ
แต่ว่าแต่เขาจะแบบเอากระโปรงทำอย่างนี้นะเดี๋ยวกันวันนี้ใส่ชุดสวยคอนนิชิวะ
น้องแป้งอย่าตลกแล้ว
อะไร
เธอนี่
สร้างสีสันให้ FC น้องแป้งเวลาน้องแป้งอยู่ในประเทศไทยน้องแป้งก็จะประมาณนี้แหละนะคะทุกคน
สอง อ๋อเธอไม่กินกุ้งนี่กุ้งหนึ่งแล้วกันเจ๊เอากุ้ง
ข้าวหน้าปลาดิบรวม
กุ้งต้ม หนึ่งเธอเอาข้าวนะ
หนูเอาแซลมอนนะ
ข้าวหน้านะ
ครับ
โอเคเธอสองคนพี่น้องกินกันปลาแซลมอน
โอเคเดี๋ยวเรามา ดูหน้าตา ทำไมพี่ตอนเย็นเราไม่มากินอันเนี้ย
ไหนอะ
ซุปเนื้ออะไรพวกนี้
แล้วกลับบ้านที่ตะวันมันหายวับไปทุกคืนเลย
เรากลับบ้านในเวลาช่วงที่ประมาณ3
เที่ยง
ทุ่ม 4 ทุ่ม
2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
ทุกคืนเลยนะคะทุกคนก็พอกลับแล้วก็หลับ
เธอเล่นแต่ถ่ายคลิปส่งให้แฟนคลับดูไง
<laughs> ครับ
เจ๊ก็สนุกไปด้วยไง
โอเคเดี๋ยวรอดูหน้าตาอาหารที่เรากำลังจะสั่งมานะคะทุกคน
เดี๋ยวนะ
อ่ะ อ๋อมีชุดด้วยนะอ๋อชุดอันนี้เป็นเชฟอะเธอดู
โอ้
อ๋อเป็นเชฟนะ อ๋อ ไปจะมาดูของเขา
ดีเลย
คนยิชิวะ
จะได้โปรโมทช่องร้านให้เลยช่อง
เอ๊ะ
ผู้ติดตามประมาณ3 เดือนแล้ว
3 เดือนแล้วว้าวเดี๋ยวก็จะมีคนตามมาเยอะๆจากช่องน้องแป้งเชียงตุงนะคะแน่อยู่ไม่ไกล แถวแถวทุ่งนา <laughs> ปักหมุดมาได้นะคะจริงๆร้านชื่ออะไรคะเนี่ย ร้านญี่ปุ่น นิวแลนด์ว้าวว้าวเต็มเลย
อ๋อนี่แต่งตัวเป็นเชฟแล้ว
นี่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  สาวญี่ปุ่น
นี่สวยกว่า
อันไหน อันนี้สวยใช่ไหม
ใช่
ว้าวดีจังเลยทำให้แบบว่าอยู่ประเทศไทยก็เหมือนได้ถึงญี่ปุ่นแล้ว ค่ะ คนนี้สวย เออหมายถึงว่า
<laughs> ไอปีว่าเป็นคนญี่ปุ่นนะ
อ๋อคนเนี้ย
あなた日本人ですか
เออ
ไม่ไม่ไม่รู้เลยนะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะ
อ๋ออันนี้พูดภาษาญี่ปุ่น
ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อยยายเก่งอ๋ออยู่ญี่ปุ่นมาเหรอคะ
ไม่เคยทำงานแบบ
อ๋อเคยทำงานกับคนญี่ปุ่นมาว้าวตอนนี้คือเป็นเชฟสวยแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวอีกหน่อยจากคลิปนี้ออกไปจะมีคนมาเยอะๆค่ะ
ฝากร้านเลยฝากร้าน
<laughs> ฝากร้านนี่ไงนิวแลนด์ไงนิวแลนด์ไงเมื่อกี้เออ
ชื่อร้านอะไร
ว้าวเดี๋ยวจะได้กินปลาแซลมอนกับวาซาบิเย้ จริงๆวันนี้เหมือนทริปเนี่ยเรามาแบบครบวงจรเลยนะพี่ <laughs> ขึ้นเหนือลงใต้ขึ้นเขาด้วยนะคะ โอเค วิสวย ค่ะเดี๋ยวเราไปนั่งรอกันดีกว่านะคะ นี่ สวย เลยอุ้ยมีท้องด้วยนะ
จ้า
อันนี้เรากินอยู่บนท้อง
ขึ้นภูเขาทอง
ได้กินทองเลยนะ
ว้าวอันนี้มันเป็นข้าวญี่ปุ่นใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ข้าวญี่ปุ่น
ใจบุญดิบเธอถ่ายก่อนลง story ก่อน เดี๋ยวหนูบริการให้พี่เอง
ไหนยังไม่
บริการไม่เป็น
อ๋อนี่ไงวาซาบิ
อุ้ยไม่ใช่นี่น้ำซอส
ใช่ก็ใช่ไงคะนี่แหละโชยุ
อันนี้น้ำซอสนี่นะ
โชยุใช่
โซยุนี่น้ำวาซาบิเหรอ
โชยุ ใช่โชยุ
ห้ามกินเยอะนะมันจะขึ้นจมูกปูดปูดปูด
ไม่ใช่ขึ้นจมูกอยู่นี่
ไหน
เธอต้องใส่วาซาบินี่ ยังไม่ใส่มันก็ไม่มีอะไรขึ้น
กินถั่วเน่ากับข้าว
ก็นี่ไงเธอก็เอาข้าวไปเอากลับให้ฉัน
โอ้ตายแม่กละมานั่ง
นี่ เธอเทอีกเอามาให้เจ้อีกเจ้ชอบ
เอาดูให้พี่ เอาพี่เอาเยอะๆนี่เลย
อืม
ชอบเหรอ
ชอบ
มาหนูบริการให้
โชยุ ก็ไม่เห็นนะเมื่อเช้าเธอเพิ่งจะออกจากตู้เย็นฉันน่ะ
จูช อันเนี้ยเหรอ
เออเมื่อเช้าที่ออ้กจากตู้เย็นเจ๊ซื้อ
โอ อันนี้นะคะเดี๋ยวน้องจำดิบเธอถ่ายรูปหรือยัง
แล้ว
ถ่ายยังอ่ะ
ถ่ายให้ฉันหน่อย
อ๋อ
มาขอถ่ายหน่อย
อืม อืม
เธอกดให้ฉันหรือเปล่านั่นน่ะ
สวยงามมาก
กดยุ
คิดดูฟักทองยังแกะสลักเป็น
โอ้โห
เหรอ
ผีเสื้อเลยอ่ะ เนี่ยทูน่ากินเลยที่ใครสั่งจะกินที่นี่นะ
ไหนทูน่า
ปลาทูน่าเนี่ย เนื้อสดนี่แซลมอน
เอา
เดี๋ยว
ไป
คนละคำ
คนละคำนะ
อืม
กินยังไงเนี่ยกินไม่เป็นเลย
นี่นะเอออย่านี่นะเธอนี่ใส่
โอ้นี่ฟักทอง ว้านี่เป็นผีเสื้อเลยพี่
ใช่
ใช่โอ้โห
รอบนี้ต้องมาแล้วผีเสื้อ
ผีเสื้อเลย
หนูเห็นเราไปที่ไหนก็เราจะมีแต่ผีเสื้อ
อ่ะ
เย้
คุณติ๊บ
ขอบคุณครับ
อัน
อ่าหนูไม่เอาไอ้
นี้ปูอัดพี่
โอ้ไม่เอา
ซูชิเหรอ ไม่เอาเหรอ
เอานี่
อ้าวเราต้องไปเอาเองเหรอเขาจะกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้ง
ไม่ใช่ไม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 ่เขาเสร็จแล้ว
นี่พี่
เอาไหมแซลมอน
ไม่พี่หยิบไม่ถูกเป็นด้วย
ไอ้เหี้ย จะกินอ่ะได้หมดแหละ
ตะเกียบ ตะเกียบอนามัยโอเคว่าตะเกียบญี่ปุ่นนะไม่ใช่นะ
นี่ อื
ใช่
ม
ว้าวมาแล้วฉันยังไม่ได้จับถ่ายรูป
โอ้โอเค
โอ้
เลยอ่ะ
มาแล้ว
เธอกินก่อนฉันแคปเอาก็ได้
โอเค ทำไมเราถ่ายไหม
หนึ่งสองเออกินไปก่อนแล้วค่อยถ่าย หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม โอเคแล้วทำเลย เล่นข่าวอะไรนั่น
นั่นแหละ
ข้าวญี่ปุ่นไงนี่ข้าวอะไรคะเนี่ย
ข้าวหน้าปลาแซลมอนย่าง
หน้าปลาแซลมอนเหรอหนูสั่งอะไรไปอะ
อ่ะ ก็นั่นแหละข้าวปลาแซลมอนย่าง
โอ้
อ๋อ
อืม
แล้วเธอสั่งอะไรไป
ไม่ผมไม่ได้สั่งอะไร
แบ่งกันไง
อ๋อเหรอ
เออไม่
เธอบอกว่า
บวชไม่ก่อน
เธอบอกเธอจะกินกับถั่วเน่าไง
ไม่พออ่ะข้าวนี้ไม่พอ
กินก่อน
กินก่อนใช่ไหม
กินก่อน
โอ้ย
อะไร
อะไร <laughs> มันขึ้นสมองใช่ไหม
มันก็จะมอง
หนูบอกแล้วว่าวาซาบิมันแรงอันนี้ใช่ไหม
นี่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 อันนี้หน่อยใช่
ที่วาซาบิมันแรงไงพี่ไม่เอาคุณจะไม่เอาเยอะขนาดนั้น
จิ๊บหน่อย
หนูกินทูน่า
อืมผมเอาเองผมไม่
อืม
เออนี่ปลาแซลมอนค่ะทุกคน
ผมเคยกินแล้ว มันขึ้นมาก
คำมันโตมากเลย
นั่นแหละต้องฝึกกินสิ มาถึงที่เมืองไทยเราต้องกินให้เป็นทุกอย่าง
อ๋อไอเดียดีนะเนี่ยเปิดร้านแบบนี้ในชุมชนได้หนูขอทำสองคำสามคำได้ไหมเพราะว่ามันใหญ่เกินไป
ยกเว้นอืม ยก ยกเว้น ก็นั่นแหละทำอย่างนั้นก็ได้ค่ะ โอ้โหแล้วทองนี่กินได้เหรอเนี่ย
ฮะ
ทองกินได้เหรอ ทองกินได้ไหมเนี่ยทองเนี่ยทองแผ่นเนี่ยทองเปลวเนี่ย
กินไปเลยพี่ไม่เป็นไร
ฮะทานได้เหรอโอ้
อืม
ครั้งแรกเจ๊กินทอง
นี่ปลาแซลมอนเนาะ
สดไหม
อืม
สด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 
อร่อย
เจ๊ถึงบอกอยากกิน ซูชิอะสดอะจะปกติเจ๊เพิ่งมากินเป็นสดสดที่นี่นะ
อืม
ปกติเจ๊ไม่กินของพวกไอ้นี่เลยกินแต่
อันนี้
เบิร์น
มีอันนี้ วิตามินดี
อืม
อันนี้เป็นปลา อันนี้ปลาแซลมอน
คลิปชิวๆ
อืม
พอหนู
คิดว่ายังไง
<laughs> คืนใช่ไหม หนูชิมชับ
ชอบกินไงเป็นคนที่ชอบ
ซอสแบบว่าแบบเนี้ยไม่หวานอร่อย
ทำงานกินซูชิเอ้ยกินฟูจิบ่อย กลางวันฉันก็ลงมากินฟูจิที่ตึก
ฟูจินะ
ใช่ร้านอาหารฟูจิอ่ะ
ครับ
เขากินกันแบบ เอ้ยเขาเรียกอะไรอะ ซาซิมิอะ มีเจ๊กินแต่ปูอัดอย่างเดียวเลยโคตร
นี่ไงปูอัดพี่เอาไป
เขาไม่กิน
เดี๋ยวก่อนดอกไม้นี่มันกินได้หรือเปล่าเนี่ยขอถามก่อน
ไม่ได้
นี่เหรอไม่ได้สิ
อันนี้นะ
ใช่
ฝักทองนี่แบบตั้งใจแกะสลักแบบนี้มากๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ถ่ายก่อน
แซลมอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหตายแล้ว
อันนี้ออกไปหน่อยก่อน ให้มันสวยงามสักนิดนึง
<laughs> สวยงามสวยงามสวยงามจัดไปจัดไปอันนี้ของพี่นะ
ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ
ทดน้ำโฆษณาเองนะ
อะไรวะ เขาบอกอะไรวะ
แล้วเจ้าเสน่ห์
คานิชิวะ
คานิชิวะ
คานิชิวะ ไม่เขาถามว่าน้อง
ไม่
คิดว่าเป็นญี่ปุ่น
เป็นมัน
อ๋อ
ใช่นะ
จริงแล้วก็ที่
เหรอ
ที่พี่เขาไปนั่นน่ะ
พูดภาษาจีนที่ภาษา
เพราะว่าหนูก็เลยเอ้าทำไมพูดภาษาญี่ปุ่นกับหนูคือพี่รู้ไหมแต่ก่อนคือหนูเดินทางอ่ะบางคนคิดว่าหนูเป็นคนจีนอ่ะอาหมวยอย่างเนี้ย
แต่วันนี้น้องใส่ชุดนี้มาเนี่ย
คานิชิวะ
คุณป้าทักเป็นคนญี่ปุ่นเลยภาษาญี่ปุ่นเลยเมื่อครู่นี้คือภาษาญี่ปุ่นนะ
อ๋อ เออ นี่แซลมอนพี่อย่าเพิ่งกินวาซาบิมันหมดนะนี่มันฉุนเอานะ สวยมากวันนี้ขอเป็นรับประทานแบบง่าย
ที่เรียกว่าแบบมาแบบ ทุ่งนาก็มีอาหารญี่ปุ่นให้กิน
ๆครับ
ค่ะ
โอ้โหพี่
คือแบบ
สุดสุดจัดมาก
มาเที่ยว มาไหว้พระที่ถ้ำเขาย้อย
อ่า
ทางผ่านเนี่ย
ค่ะ
ทางลัดเนี่ยค่ะ
ทางผ่านทางลัดนี่นะ
ค่ะที่จะไปวัดกุดบันเข็มอ่ะ
อ๋อ
ก็จะเจอร้านอาหารญี่ปุ่นร้านนี้แหละ
อ๋อจริงๆปักหมุดมาน่าจะได้นะคะขึ้น
ระดับ
GPS อยู่นะพี่น้องใต้เป็นไงวันนี้
ระดับเชฟเลยอะฝีมือระดับเชฟนะ
<laughs> อันนี้ฉันไปเปียกน้ำไง ค่ะพี่เอาจัดได้เลยค่ะ
ได้เลยนะคะ
ครับ
ฉันไม่รอแล้วนะคะ เพราะฉันกินไปครั้งก่อนเลยฉันชอบมาก
ค่ะ
มันอร่อยอย่างนี้เองช่วยกันนะ
ต่อไปค่ะ เต็มที่ค่ะไม่ช่วยค่ะ
ช่วยสิ ไม่ไหวช่วยกันสิ
ตัวใครตัวมันถ่ายรูปแล้วค่ะ
ช่วยกันสิ
ครับเดี๋ยวช่วย
นั่นน่ะ
ใช่
ที่น้องกินยำปลาแซลมอนกันน่ะนี่แหละเออสดมากเจอละ
ที่นี่สดใช่ไหม
เอาเป็นว่าถ้าเจ๊กินได้อะน้องกินได้อะเพราะเจ๊ไม่กินของดิบอย่างนี้เลย
เดี๋ยวก่อน พี่หนูกำลังงงอยู่เลยเฮ้ยของทะเลเรายังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลยอะ
ว่า อันนั้นมันสุกแล้ว ปล่อยมันไปก่อน ฟิตไว้ฟิตไว้อยู่ฟิตไว้อยู่
โอ้โหนี่ปลาแซลมอนแบบ
อืม
เป็นชิ้นๆเลยนะน้อง
อืม
เธอตอนนี้เนี่ยเหมือนกำลังแบบว่ากำลังฝึกที่จะไปญี่ปุ่นอยู่เนี่ยต้องหัดกินเป็นอันนี้
อืม
เนี่ยวาซาบิจิ้ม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 แค่นี้พอละ
กินกันนี่เนี่ย
หืม
กินกับโชยุเนี่ย
อ๋อจิ้มวาซาบิเนี่ย เนื้อมันแบบมันละลาย
อืมอะไรในปากเลยอ่ะ
จริงๆเขาต้องกินคำเป็นชิ้นโตๆแบบนี้เลยนะ
ใช่ใช่
แบบเหมือนต้องไปเห็นอะ
เนี่ย
ตายแล้ววันนี้มาสไตล์แบบ ญี่ปุ่นเหรอเนี่ย
หรอ
จิ้มจิ้ม
ต้องลอง
วาซาบิจุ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 
ชิ้นหนึ่งต้องลองต้องลอง
โอเค
เธอเป็นดิบเอาได้นะ
ต้องลองจาเป็นติ๊บต้องกิน
อืม
ของดิบเธอบอกว่าเธอไม่อินกับของดิบ
ใช่ไม่อินครับ
อันเนี้ยคราวนี้ต้องลองครั้งแรกเหมือนเจ้เลยลองกินไหมฝึก
อืม ฝึกไปญี่ปุ่นเผื่อแบบฟันแล้วตื่น
ใช่แล้ว ไม่แน่นะ
จะได้ไปญี่ปุ่นบ้าง
เขาบอกกันว่าเอาเคส
ค่ะ
ถ้าได้มีโอกาสกินอาหารญี่ปุ่นจะได้ไปญี่ปุ่น
นี่เลยกินแล้ว
ถ้ากินอะไรไม่ได้ไม่ได้ไป
หนูรู้สึกว่าหนูกินข้าวบ้านหนูเป็นญี่ปุ่นทั้งวัน <laughs> ทุกวันทุกวันหนูยังไม่ได้ไปเลยฝันแล้วตื่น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 
ก็มันไม่ใช่อันนั้นมันเป็นอาหารบ้านเธอไงไอ้นี่มันเป็นปลาดิบไง
โอ้
นี่
วาซาบิ น้องอย่าจิ้มเยอะนะวาซาบิมันฉุนนะ
มันเป็นน้ำจิ้มมันเป็นสีเหลือง
ก็นี่ไงลูก
นี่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 
อ๋อ
เจเองก็เพิ่งจะมากินเนี่ยโอ้โหทุกครั้งเจจะบอกว่าเบลอให้หน่อยเบลอให้หน่อยเป็นสด
มันเขาเรียกอะไรนะเนี่ย
นะ
อันนี้ไง ไม่อันนี้อะไร
เนี่ยเหรอ
ไอ้นี่เมนูเนี่ย
อุ้ย ฮะ
Service นะครับ
สวีท
อันนี้คือ
ยำ
น้อง
อันนี้
ยำแซลมอนแซลมอน
ยำมา
เราสั่งไปเหรอคะ
ยำไทยไม่ใช่ครับ
แซลมอน ไม่พี่เขา thank you ขอบคุณ
เหรอ ขอบคุณมากค่ะโอ้ยเมนูพิเศษเลยว้าวเดี๋ยวจะมีคนตามมาจากช่องน้องแป้งเชียงตุงไปติดตามด้วยนะคะ
รีวิวเออรีวิวเลยโอ้ โอ้ย ขอบคุณมากค่ะโอ
ว้า
้
ว
thank you thank you เมนู
เออหนูไม่รู้อ่ะอันนี้
นี่นี่นี่ ดี
นี่ยำ
ว้าว พี่เขาให้เลยเดี๋ยวเราจะแบบไปดูแบบ
โอ้โห
เป็นเมนูยำปลาแซลมอน
อ๋อ
อืม
อันนี้หมดแล้วเหรอ
ปกติเจ๊ไม่เคยนึกว่ากินไปแล้วแบบเจ๊เอาเป็นว่าเจ๊กินชอบกินมากกินมาเป็นแบบสิบสิบปีอะ
เหรอ
แต่เจ๊ไม่กิน ไอเนี่ยเขาเรียกอะไร
ยำแซลมอนนะพี่
ซาซิมิ
ยำ
สัสิอันนี้ไง
ไม่หมายถึงว่าพวกนี้เขาเรียกกลุ่มเขาเรียกซาซิมิอะเป็นของดิบอะ
อ๋อ ครับเดี๋ยวหนูกำลังจะถาม FC ของน้องแป้งอยู่ว่าอันนี้มันคืออะไร
อืม
หรือว่าถามพี่เขาเลยเดี๋ยวก่อน
ถามพี่เขาเลยจะได้ความรู้
ไม่หนูก็ไม่รู้แต่ก่อนอ่ะคือน้องแป้งเคยเข้าประเทศไทยเนี่ยหนูไม่รู้มันกระจุกกระจิกพวกเนี้ยหนูซื้อไปที่บ้านแล้วหนูแบบไปทำอะไรก็หนูไม่รู้
ไม้ไผ่ไง ก็เวลา
หนูชอบเข้าร้านญี่ปุ่นอ่ะอืม
ก็คือไอเนี่ยก็คือเวลาวางอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาสาหร่ายวาง
อ่า
แล้วก็ม้วนเป็นข้าวปั้นเป็นโลไง
อ่า ม้วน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 เป็นโลนะ
อ่าเป็นโลอ่ะซูชิโลอะค่ะ
อ่ะฮะ ครับ
อ่าเขาเรียกเนี่ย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 
อ๋อ
อืม
แบบเป็นสาหร่ายเป็นข้าวปั้นอย่างนี้แหละนะ
เป็นโลใช่ค่ะเนี่ยแหละก็ต้องใช้
ซูชิ
นี่แหละ
แต่ตอนนี้เอามาให้เราแบบตกแต่งแบบนี้นะ
ใช้ ใช้เสือ
มันเป็นสัญลักษณ์บ้านเขาอ่ะหนูรู้สึกว่าบ้านญี่ปุ่นเนี่ยคือ
ใช่ใช่ใช่
หนูเคยดูทีวีละครของเขาอย่างเช่นซีรีส์ของเขาอย่างเงี้ยซีรีส์ญี่ปุ่นเนี่ย
อ๋ออันนี้
เวลาเขามีบ้านใช่ไหมพี่เขาไม่มีห้องเป็นส่วนตัวเนาะว่าไหมเขาจะนอนในกลางบ้านอย่างเงี้ยเธอ
ใช่
แล้วก็เวลา
ตื่นเช้ามาก็พับไว้เลย
โอชิน เจ๊ติดโอชินตั้งแต่เล็กๆดูโอชิน
โอชิน
เคยดูไหม
ไม่เคย
โอ
หนูดูอ้ยู่แต่ก่อนหนูซีรีส์แต่เกาหลีอย่างเงี้ย
ละครชีเป็น ชีวิตอะถ้าเป็น
เออ
สมัยก่อนยุค 90ซามูไรพ่อลูกอ่อน
ค่ะ <laughs> พอ
โอชินอย่างเงี้ย
อ๋อ
ที่เจ๊ดูอะ
ชอบชอบชอบ
แล้วก็เจ๊ดูแบบอีคิวซังไง
อีคิวซัง
อาราเล่อะไรอย่างเงี้ยเออชอบ
เนี่ย คอยดูที่บ้านฉันยังมีนะเนี่ยเธอ
อืม
ฉันไม่รู้ฉันไปซื้อไปทำอะไร ก็ชอบอ่ะชอบ
นี่น้องแป้งชอบเนี่ยอันเนี้ยเจ๊เชื่อได้
วิวสวยมาก
เหรอ
เพราะว่าเป็นยำ
ชุดสวยแล้วไม่ว่า
โอ้ฉันอิ่มแล้ว
แสงมันสวย
เขาบอกว่าชุดสวยเจ๊อิ่มแล้วไง
พี่อิ่มไม่ได้นะ อิ่มไม่ได้
ก็เธอบอกชุดสวยฉันก็เลยจะอิ่มเลยจะอ้วก <laughs> ฉันจะ ถ้าเธอไม่พูดว่าเธอใส่ชุดสวยฉันก็จะไม่อิ่มหรอก อืม
แซลมอนยำแซลมอน
อืมเป็นไง
มันฟิน
เป็นไง
อร่อย
เป็นไง
อร่อยกินสามคำแล้วพี่ค่อยถามหนู
อร่อยไหม ยำ
อืม
อืมอืมนะ
ว้าวอันนี้พิเศษอ่ะ
ผมต้องแยกเป็นชิ้นชิ้น
ดูใจมันจิ๊บ เรายังไม่ได้ กินครั้งแรก
เออมันเดียว
กินแซลมอนครั้งแรก
เออ
กินแซลมอนครั้ง
นี่
ตายแล้วนะ
แรกเหรอจริงเหรอน้อง
บดขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ใช่ ผมต้องกินทีละชิ้นทีละชิ้นแบบนี้
อืม เหมือนเจ๊เจ๊ก็กินอย่างนี้เลยตอนแรกอะ
อืม
เหรอ
กัดกินครับ
หนูก็กินไม่เป็น
ไม่กล้ากินไม่เป็น
ผมกินไม่เป็นไง
แต่ตอนนี้เป็นแล้วอ่ะเป็นเพราะที่ร้านเนี่ย แหลมเลย
เห็นใครก็สั่งแซลมอนแซลมอนเจ๊
안 녕하 세요 감사합니다อะไรนะภาษาเมื่อกี้เราจะหมดแล้วเนี่ยดู
ไม่ใช่อะไรหรอก
อืม
ไปแล้ว
แค่นี้ชื่อว่า
คันชู นี่นะคะน้องแป้งเข้าถึง สถานที่โอ้ยขออนุญาตดูนะครับยาย โอ้ยายทอมานานหรือยังคะเนี่ย ว้าวอันนี้กำลังจะทอเป็นอะไรคะ ว้าวว้าวว้าวหนูต้องดูดิ ปุ๊บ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 เพื่อให้มันแน่นใช่ไหมคะ ให้มันเป็นลายผ้านะ แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ อันนี้จะเป็นผ้าถุงเหรอหรือเป็นผ้าอะไรคะ อ๋อ อุ๊ย โอ้ ว้าว มันเหมือนแบบอะไรเนี่ยน้องดูดิมันไปไปมามาได้สวยงามมากเลยให้ดูแบบนี้
อืม
ว้าวไวเลยดูดิ ว้าว ผ้าลายคูบัวคูบัวคูบัวเอาใส่แบบนั้นเลยนะ
ใส่แบบไหน
นี่แค่ดึงใส่แล้วก็ยายก็จะแบบ
อ่า
โอ้นี่มันเป็นตัวล็อกเลยให้มันไปไปมามาเนี่ย แบบไม่ต้องใช้มือดึงไปดึงมาแล้วอะ
อ๋อ
ว้าว วันหนึ่งได้ ความ ไม่ค่อยได้ทอนะว่างๆนะคะ ค่ะ ครับ ว้าว3 เมตร4 เมตรก็ยาวมากแล้วนะคะ โอ้ไวมากเลย โอ้ มีหลายหลังมากๆเลยทุกคนดู เครื่องมือนะคะ คนปัจจุบันเนี่ยน้อยคนที่จะทำเป็นแล้วเนี่ยหนูว่า ต้องคิดลายออกด้วยนะ
ขออนุญาตบันทึกหน่อยได้ไหมคะ
นี้เข้ามาจากไปที่วัดได้40 เมตรเลย 40 เมตรเลยนะ เออเมื่อวันเขาถึง แต่ต้องซื้อใส่นะ ยาวกว่าผ้า จก ขาว ไปดูสิ เนี่ยสีขาวไปเปิดดูดิจกดอก พื้นขาวเนี่ย
ขาว
ตัดเสื้อตัดกระโปรงตัด ตั้งแต่สี
ผ้านี่นะยาย
โอ้สวยอ่ะนู่นน่ะ
ใช่สวยมากเลย
อย่างนั้นเขาเรียกตีนจกไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็ผ้าตัดเสื้อเนี่ย
อ๋อ
ว้า
นี่ไงนี่ไงอู้สวยอ่ะ
ว ลายอะดูดิเธอน้อง
ต้องถ่ายดูข้างหลังไม่ข้างบนนี่ไม่สวยต้องดูข้างใต้
เดี๋ยวหนูต้องข้างใต้นะได้หนูเดี๋ยวหนูก้มดูก็ได้ค่ะ
เออดูได้ดู ข้างใต้มันจะสวย
เหรอ
ได้อยู่โอ้ยสวยมาก
เลย
โอ้ผ้าสวย
อ๋อ
อย่าลืมนะ
นี่ไงน้องเป็นลายแบบทอแบบนี้จะแพงมากเลยเนาะยายเนาะ
อ่า
ไม่แพงเท่าไหร่หรอก
ไม่แพงเท่าไหร่หรอคะ
จกดอกเนี่ยดอกตัดเสื้อตัดกระโปรงแล้วแต่
เอาแล้วแต่เรานะคะ
เนี่ย
อืม
โอ้โหผ้าทอเนี่ย
ไหนยายดูสิออกมางามไหมเดี๋ยว
มันไม่ใช่โอ๊ย ตายแล้วของเขา
ระวังระวัง
ถ่ายเอาเดี๋ยวยายลงแล้วเมื่อย
โอ้โห
ว้าวเดี๋ยวหนูถือให้ก็ได้โอ
โอเค โอเค
จับช่วยจับ
้อันนี้สวยงามมากเลย
โอ้โหนี่อย่างดีนะ
งามไหม งามไหมเอาถ่ายชัดๆเลยอ่ะ
งามมาก
ลายสวยมาก
ว้าวยายใจดีมากเลย
ลายดอกไม้
เขามีชื่อ
แต่เฮ็ดสิ่งนี้ปีเขาทำดีนะ
ชื่อว่าอะไรคะ
ใช่เอาไปเป็นผ้าถุงเนี้ยเนาะ
ไปดูในบ้านนี่สวยมี
โอ้
ซื้อสักตัวก็ได้แม่แพงหรอก
ว้าว
เขียวดำแดงอ่ะ
เขียวดำแดงด้วยน้องแป้ง
เขียว
สัญลักษณ์ราชบุรี
ว้าวสัญลักษณ์ราชบุรีนะคะ
ผืนละ เขียวดำแดงผืน
ว้าว
ตั้งแต่600 800 1,400
โอ้โหเริ่มต้น600นะคะ
จกดอกสวยไปเถอะดู
สีอะไรเลย
ซื้อสักผืนอะเอาไปดู
ครับเอาไปดูนะคะไม่ได้เอาไปใส่
ว่ามันทำ เอาไปใส่เนี่ยแล้วก็หนูก็นุ่งด้วยหุ่น
เอาไปใส่
ค่ะ
ดีๆหุ่นงามๆ
ใช่
โอ้หุ่นดีๆหุ่นงามๆนะคะอีกแล้วนางเป๊ว้าวบ้านยายนี่บรรยากาศดีดู
อย่างนี้ สวย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ในร้านเมื่อกี้ซื้อไป
สลัมมาอันนี้หอนาฬิกาสวยงามมากเลย
ใช่ค่ะ
โอ้หลังจากที่เราออกจากที่โรงงานทอผ้ามาว้าวนี่เราเข้าเมืองเหรอเนี่ย
อุตสาหกรรมทอผ้า
อุตสาหกรรมทอผ้าค่ะ
ชุมชนค่ะ พื้นบ้าน
สวยมากนะคะซึ่งก็ ออกมาแล้วตอน นี่เหมือนรถจะติดไหมเนี่ย
ไม่อะค่ะตอนนี้เป็นด้านนี้จะเป็นพยาบาลโรงพยาบาลจังหวัด ราชบุรี
ว้าว ว้าวแม่น้ำอะไรนะ
แม่น้ำลาดลี
โอ้ยนี่ไงถนนคนเดิน
ใช่
ว้า
สะพานธนรักษ์
เดี๋ยวเรามา
ว ไปเดินใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาใช่
ใช่
ดีงามพระราม8
ทุ่มหนึ่งนะ
โอเคตอนนี้นะคะหลังจากที่เราเลยมาจากที่ไหนนะลงทอผ้านะคะตอนนี้เราก็เลยมาที่จังหวัดราชบุรีแล้วไปทางไหนอะ อ๋อ ก็เลยมาขอพร สมาคารวะที่ศาลหลักเมืองนะคะ เห็นพี่เขาบอกว่าแห่งเดียวแห่งแรกที่แบบมีตำนานยาวนานเหมือนกันนะต้องรถมายังไงเนี่ย
อยู่ใกล้ติดนี่เลย
โอเคเดี๋ยว เราก็ได้ทำพิธีอะไรเรียบร้อยแล้วขอพรติดทองนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะได้เดินตลาดถนนคนเดินนิดนึงเพราะว่า มาประเทศไทยยังไม่ได้เดินถนนคนเดินคือแบบยังไม่ถึงอ่ะ <laughs> นะคะโอเคเดี๋ยวรอก่อนตอนนี้อีกสักพักหนึ่งแหละนะคะไปมีเพลงมาแล้ว ถนนคนเดินเหรอ
เออนั่นนะ
เต็มแล้วเขาเปิดตั้งนานแล้วพี่ถนนคนเดินอยู่ขวามือเรา
ใจเย็นปล่อยมันเข้ามาหน่อยไม่น่าเดินเท่าไหร่
ใจเย็น
เดี๋ยวถ่ายไม่สวยตรงหอนาฬิกานี่นะคะเขาเรียกว่าเขาชีจันนะคะเมื่อกี้เรามาผิดเรากำลังจะไปเขาว่างหลังจากที่เรา ไหว้ศาลหลักเมืองแล้วนะคะ เขาวังราชบุรี แต่อย่างน้อยก็ได้ชมนิดหน่อยหนึ่งเนาะลองดู
ลองดู
บอกโอ้ทางตรงนี้มันอันนี้ชันอยู่นะ
อืม
ว้าว
โอ้ มีคนนำทางให้เลยนะ
ครับไป พี่อาครับ
สามคนนะ
โอ้ทางมันชันมากเลยเนาะ แล้วมันโค้งมากด้วยเนาะ
โอ้
วิวังอยู่ข้างล่าง
ตอนนี้จะไม่ค่อยลงหรอกนอกจากว่าคนที่ว่าเครื่องใหม่ดีๆแต่ว่าลงได้แต่ขึ้นเนี่ยต้องเครื่อง
อ๋อนอกจากเครื่องดีๆนะคะ
ยาก
มันหักศอกมากเลยนะคะดูปลาเท่า
ตรงเนี้ยประกันมาเคลียร์กันบ่อยรถชนตรงเนี้ย
ตรงนี้นะคะ
เพราะว่ามันตี
เบรกไม่ได้อย่างเงี้ยตีโค้งหักศอกเลยนะคะ
คนไปขึ้นเขาอ่ะ
ครับ
ตรงนี้ล่ะเนี่ยเขาเรียกตึกคู่
อันนี้นะคะตึกคู่นะคะ อ๋อ นี่ตึกคู่นะคะ ขอชมนิดหนึ่งนะคะ อ๋ออันนี้เลยน้องเนี่ย วังเก่าเลยนะคะเนี่ยโอ
ใช่ตรง้นี้เนี่ยเขาเรียกตึกคู่เมื่อก่อนเป็นโรงช้าง
เขาลงไปได้อีกเหรอคะนี่
อ่าก็ไปถึงหน้าเขาเลย
ว้าไปถึงหน้าเขาเลยนะ
เนี่ยแค่ตรงนี้แหละ
อ๋อได้ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะขึ้นเนี่ยสิ
ตอนขึ้นก็เดินขึ้นไป
อ่า
มาแล้วไงมา
ครับ
รูปทรงข้างในเนี่ยเป็น
เหมือนกันเลย
ใช่เหมือนกัน
เหมือนคล้ายๆกับเขาวังเลยค่ะ
เออจะเข้าไปได้เลยไหม
ค่ะ หนูอยากชมค่ะ หนูอยากเพราะหนูบอกตรงนะว่า
โควิด3 ปีใช่ไหมเขาบูรณะเสร็จพอดีเลย
ค่ะ โอ
โอ้โห้
เนี่ย
ครับ
ทรงแบบ
ศาลาจอมพลผินนี่ไง บ้านพี่เมืองน้อง ได้ชมแล้วนะคะพี่เรากลับกันแล้วเนาะยี่ บนเทพดูเลย
โอ้โห ตะลึงกับศิลปะ
เธอบอกว่าอะไรนะไป search มาดูแล้วอันนี้ติด top อันดับที่ 5
โคกี้ ห้าดาว
ดาว
ใช่
5 ดาวเลยนะอันนี้อะไรโคกี้เหรออันนี้อะไรอะ
ตลาดเก่าโค กี้
หุ่นอะไรอะรูปปั้นอะไรอะ
ไปถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวก็ได้ถ่ายเลยนี่ข้างหน้าแล้วก็คือมี หอนาฬิกา นี่ 6:10แล้วจ้า
เห็นไหม กินเฝอไหมสไตล์เวียดนามลุงโฮ
กินเฟอเหรอ
เนี่ยลุงโฮ
กินเฟอก็อร่อยไม่ได้กินนานแล้วกินไม่เป็นเหรอมันเหมือนเส้นขนมจีนบ้านหนูนะ
กินไม่เป็น
เส้นข้าวเส้นบ้านหนูอะ
แค่ ให้
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ตลาดถนนคนเดินราชบุรีนะคะ
เก่าโคอี้ ตลาดเก่าโคอี้
เก่าโคอี้เหรอจริงเหรอเก็บภาพแล้วนะคะแต่ก็จะมีเพลงนะคะมีการแสดงนักศึกษาอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวเราก็จะเดินชมตรงนี้นะคะ ติดแม่น้ำด้วยแล้วก็มีสะพานนี้ด้วยเอาคิดว่าไปข้างหน้าได้ไม่ได้นะ โอ้ยมันใหญ่มันยาวมากเลยอะ ไปไหม ไป ไป ฝั่งนี้ก็สวยมากเลย ไปฝั่งไหนดี